คิงกางปอกฮกเว่งโคลำในล,ลูกใจ้สองกอะเน้าเปินเอาแล้วพันควรมาเมื่อซึ่นเม้นวันที่เช้าสี่เดือนทนแปดไหนคิงกางลุงเจริญการหลิงอันอุเป,ปิงเนื้อปอกฮกเว่งโคลำจีตอนลอยเลียมจึงได้ปัดซัดอีกป้าตั้งลูกไส้มันสองเกาะเลยยากวนหวานก่อนหนึ่งเอาแล้วพันสิเลยตื้อหวัดเจ็บกว่าตั้งสามส้อย่างหน้าก็เป็นลูกไส้หลวงคิงกางลันี่จุ้มเงาห่างสิงได้วะเมื่อซึ้นย่ำกลังเนื้อหมอกเจ็ดมก มีก้นอันอยู่ในปอกเขาก่อนหนึ่งซื้อห้องใต้พอกะอายุ45ปีเขามาในเฮือนสีเอาเลีวพันปอกเขาเขาพี่น้องซ้ําออนกันกว่าเคแลดพันป้าเขาพี่น้องสิญาตื้อวัดเจ็บกว่าตั้ง3ก่อปอลูกย่ําเร็วเขาปอลูกเลยขึ้นห้องยาลงก้นมึงว,งวิ่งโคลําไว้ตั้ง3ก่สิอําฮู้ว่าดิเลยลงห้องยาเมือ่อแหลอแน่นวัน6ค่ําหั่นนะ เมื่อชิ้นค่ะแต่มันเขามาได้มาถามาเจออนเขาร้อยเนขนผมผู้กองต้องลองช้างวอดท้อก็ถามว่ามารวยร้างเนมันนำาน้ำนกัดกันเหมือนไรค่ะจำนำกันกันไล้เนี่ยเพราะมันไฮก็กเขามาแ้นเนี่ยมันหนุอะไรอย่งว่าว่าไม่อยาไมาลองลองทางไหนเนี่ยที่พายเดียวมาอยู่ในลานจอลาลานเลยมันน้ำถ่ามันก็อนแล้วเวียงเขาบัเล้วนน ก็มันทันยาวกเลยคำาเขีก็เลยเขาสองก็เป็นน้อะไรเลยเจ็บเลยเอ็บเลยมาใจก็มันก็เลยหัวก็มันก็เลยเรียนไปขนาดปวดเขาได้ง่าดีก็โขวไปไปดีมือให้ค่ะสองตีเขาอได้ง่ายสองตีให้ค่ะสองตีเนี่ยมาเจ็บได้ไม่ดีหัวให้ค่ะนอนใต้คามง่ายสามตีค่ะตีก็โขสองห้อยอันตีเมื่อไหร่ให้ค่ะมันใจสิบล้านนี้เทียงว่าปวกเขาคิ้งกังเลยดังใจพวกการในอ่อนตั้งอําต้อนเป็นสวบเป็นก้าวต่อกันมาสิพ่อ ุ้ยกาใจพ่อกาในกว่าเฮ็ดการเมืองไทยปอกมาขึ้นสีเคมาเฮ็ดว่าอึกวนเฮินอิงทองสุสยาติเวงโคลำมายวนเวอรับรองคิงกังซ้จัมันมือเอามาไว้รับรองติลาเสี่ยวติอันมันใจยำอยู่มาอ่อนตั้งสีก่อนในแหละทงเต้มันใจติอัพผิดใจลงในกุ้ย เหมือนต้านแบบมี้ลองหางดีกันค่ะมิเดว่าเมื่อขอเดจจาลงเมืองไทยมาได้ว่าเด็กหลงจู้นี่ครับนะคนจีบอทอแน่เปิ้ปลเดตจอด,ดแก้บเนี่ยเป็นน้าเป็นน้ำชื้นแหวงขนาดน้อนว่าชื้นแหวก็เบนจางเห็ดเนี่าทำลาไรให้เมื่อเอาทอกขามันมันเป็นคนลาเชลนีครับว่าน้อยเมื่อทอกขามให้คนมไ,ไม่เองไก่มาเอาไว้ทอกขามกันในไก่เนะอ็ดในี่ยเนี่ยว้ตอนไม่เย้าก,ก็มันจะมาเอามีม้นหลังนา่แข็งอย่างนั้นแหละมันเดว่าออทอมเคยปั่นเคยเอาทอกขามบันในเขย่า พวกเขาในเป็นคิ้งกลางมา3ปีเยาไปดอนยามยาลองเปิดมาเฮ็ดไห้แนวลุงกาลิงตาทวัน,ทนเท่าหน้าแต่คัดล่ําว่าใพอกาในอัปเเมามงยาเมกําแลถ,ถึงมาหัดพันกนจึงไหนเป็นฮือก็ย่าเจ้าหน้าที่บริหารเวียงโคลําเขากว่าอกหาติ่งยอบเลยมันใจในวันปางสาเอิงหน้าป้อยมือว่าย่ําหูคําในสีตีมหมักมือเอาตั้งผิดกว่าในขะเย้า